ครับสวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้ สวัสดีผู้ที่ชื่นชอบในผลงานศิลปะนะครับ วันนี้มื้อนี้ครับมื้อนี้ มีเขาเรียกอะไรครับครู อ่าการเพ้นท์ใช่ไหมครับ
งานเพ้นท์บนวัสดุค่ะ
อ่า งานเพ้นท์บนวัสดุนะครับ โดยศิลปิน คุณครูนัยนาภูศรีฤทธิ์ครับนะครับ ซึ่งเป็นคุณครูของผมนี่แหละ นะครับ ได้ทำขึ้นมาเป็นงาน handmade ครับ งาน handmade ทำมือนะครับ อันนี้ นะครับ วาดตามจินตนาการ นะครับ เห็นไหมครับนะครับ ผู้ใดอยากสั่งไปไว้บ้านได้นะครับ หรือว่าสิวาดใส่ แจกันใหญ่ๆก็ได้นะเป็นงานเพ้นท์มือนะครับ งานศิลปะ เห็นไหมครับ สวยงาม อันนี้มันมันอ่างาน หลายปีแล้วละนะครับ แต่เอามาให้เบิ่งพอดีว่าคุณครู เพิ่นเกษียณอายุราชการนะครับ ว่าสิหางานว่างๆหรือว่าเวลาว่าง นะครับเฮ็ดนะครับกะบ่ให้เหงาว่าเท่าไป นะครับเนี่ยครับผู้ใดมากก็สนใจก็สั่งได้ นะครับ อันน้อยก็ว่าไปตามน้อย อันใหญ่ก็ว่าไปตามใหญ่ แล้วแต่คุณภาพ นะครับของชิ้นงานแล้วก็วัตถุดิบที่เฮาสิเอามาเฮ็ดนะครับเนาะก็ฝากติดตามรับชมแน่ผู้ใดอยากได้ก็สั่งนำผมก็ได้ นะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ดนะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ดนะครับฝากผลงานการเพ้น วัสดุของคุณครู ของผมนำนะครับเนาะขอบคุณทุกท่านหลายๆครับแต่พบพ้อกันนะครับมื้อหน้าครับขอบคุณครับ <laughs>